สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม นะคัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือ อี พี สอง นะครับ วันเสาร์นี้มี สอง อี พี นะ อี พี หนึ่ง เป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆ อี พี สอง คือลีกอื่นๆ ซึ่ง อี พี สอง นี้คัดแล้วคัดอีกเหลือแค่สองคู่ครับ เหลือแค่สองคู่เท่านั้น สองตัวเป็นสิบดาวทั้งสองตัวเลย เป็นการพบกันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับชาเก้ แล้วก็ซาแลนิตาน่ากับนาโปลี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และเช่นเคยครับ รบกวนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืม ถ้ายังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง รบกวนติดตามด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกกันเลยครับ ใน อี พี สอง นี้ เป็นการพบกันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับชาเก้นะ บุนเดสลีกาเยอรมันกลับมา ละเมิดแข่งกันอีกแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนวันศุกร์นั้นประเดิมไปแล้วด้วยเกมระหว่างไลป์ซิกกับบาเยิร์น วันนี้ก็เป็นคู่ที่เหลือๆอยู่ แข่งขันกันตอนสามทุ่มครึ่งครับ สนนราคาให้แฟรงก์เฟิร์ตเป็นต่อที่ลูกควบ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงทีเดียว ก็อย่างว่าแหละครับ แฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมกลุ่มนำ ในขณะที่ชาเก้เป็นทีมโซนท้าย นะ แล้วก็ต้องลุ้นหนีการตกชั้นอย่างหนัก ซึ่งดูจากฟอร์มช่วงอุ่นเครื่อง ก็ต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังอยู่ในทรงปกตินะครับ อ่า ขึ้นขึ้นลงลง มีชนะมีเสมอมีแพ้ก็ตามสไตล์ทีมอุ่นเครื่องอ่ะ ส่งชุดนั้นชุดนี้ผสมนู่นผสมนี่ว่ากันไป ก็โดยรวมก็คือชนะสอง สามหนึ่ง แพ้สอง ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ในแง่การลงทุนก็กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม หากลบกบหนี้แล้วก็ขาดทุนอยู่ แต่ทางชาเก้ครับ ก็จะบอกว่าผลงานในช่วงที่เป็นเกมลีกปกติก็ไม่ดี นะ จมโซนท้ายไม่ดีอยู่แล้วแหละ มาอุ่นเครื่องก็ยังไม่มีวี่แววที่จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าในห้าเกมหลังสุดที่อุ่นเครื่อง พวกเขาไม่ชนะเลยเสมอสองแพ้สาม และในแง่การลงทุน ก็ไม่กำไรเลยสักเกมเดียวขาดทุนล้วนๆ เพราะนั้นในจุดนี้ของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ถ้าเทียบตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางลีกแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่า ลงเล่นในถิ่นด้วย แล้วก็เป็นการกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งในช่วง ใช้คำว่าครึ่งฤดูกาลหลังก็ได้นะ ผลงานห้าเกมในช่วงอุ่นเครื่องก็ดูดีกว่าชาเก้อย่างเห็นได้ชัด ในแง่การทุนแม้จะขาดทุนแต่ก็ขาดทุนน้อยกว่าชาเก้เยอะนะ ขาดทุนน้อยกว่าเยอะ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ ปรากฏว่า แฟรงก์เฟิร์ตชนะไปสามครั้ง ชาเก้ชนะสองครั้ง ก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตดู ดีกว่าในแง่ของผลงานนะ ยังไม่ได้มองในมุมการต่อรองแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นในภาพรวมข้อมูลพื้นฐานของเกมคู่นี้แฟรงก์เฟิร์ตกับชาเก้แน่นอนแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่า โยกมาอีกฝากฝั่งหนึ่งครับนี่คือข้อมูลปัจจุบันทันด่วน นะบรรดาห้าเจ้าท็อปส่องพูดูแฮนดิแคปเปิดราคาเกมคู่นี้แล้วมองว่าอย่างไรกันบ้าง ปรากฏว่าครับเจ้าทั้งห้ารายต่างเชื่อใจแฟรงก์เฟิร์ต จะประเดิมเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ แบบสวยแบบน่าจะสวยงามแหละเพราะว่าวันนี้เจ้าลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนชาเก้เพิ่มขึ้นหมดเลย ไม่มีเห็นแตกแถวเลยในส่วนของราคาพูเลือกเจ้าบ้านเต็มๆแฮนดิแคปเป็นราคาแฟรงก์เฟิร์ตต่อลูกควบ ใน rate นี้สี่จากห้า เจ้าปรับราคาลดลงในภาคฝั่งบอลต่อเชื่อมั่นบอลต่อ ว่าจะกินแฮนดิแคปลูกควบนี้ได้หรือง่ายๆอ่ะเชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะชนะขาดได้ ในขณะที่บอลรองครับปรับเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง นะก็ไม่เชื่อว่าชาเก้จะต้านทานราคาลูกควบนี้ได้ไหว และก็น่าจะแพ้แบบราบคาบกลับออกไปได้ด้วย เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปเชื่อใจแฟรงก์เฟิร์ตครับ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน เกมนี้ จัดไปเลยครับวางใส่ต่อแฟรงก์เฟิร์ต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งของ อี พี สองนี้ครับอยู่ต่อแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่ต่อมานะครับเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคป ซาแลนิตาน่ากับนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน นาโปลีบุกไปต่อราคาอยู่ที่ ลูกครึ่งควบสองลบสิบหรืออาจจะมีลูกครึ่งขาว ราคามันประมาณเนี้ย แต่เอาแหละผมเอาแพงที่สุดมาก่อนแล้วกันลูกครึ่งควบสองลบสิบ บอลเรามาไปต่อในบ้านต่อแพงมากแต่เขาเข้าใจได้ครับว่านาโปลีมันเป็นจ่าฝูงอ่ะ แม้จะมีระยะห่างจากทีมที่ตามมามากเหลือเกินแต่พวกเขาไม่ผ่อนไม่แผ่วเลย ยังคงตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่ ในขณะที่ซาแลนิตาน่าก็เป็นทีมระดับธรรมดาธรรมดา นะ ก็จะว่าไปแล้วเนี่ย มี ไล่ไล่กุนซือออกด้วยนะในเกมล่าสุดอ่ะ แต่สุดท้ายก็เรียกกลับมาคุมทีมอีกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน หรือว่าไม่มีตัวที่จะมาแทนในการคุมทัพ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายแล้ว ไล่ออกเหมือนไล่ออกตอนเช้าแล้วตอนเย็นเรียกกลับมาทำงานนะอารมณ์ประมาณนั้น มาดูผลงานครับซาแลนิตาน่าแน่นอนครับเป็นทีมโซนท้าย กำลังอยู่ในช่วงเอ่อต้องดิ้นรนแหละ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับไม่ชนะเลยเสมอหนึ่ง แพ้สี่ ในแง่การทุนกำไรเกมครึ่งเกมครึ่งนะการทุนสามเกม ก็ผลงานก็ไม่ดีในแง่การลงทุนก็ขาดทุนอะว่าว่ากันตามตรง ส่วนนาโปลีครับในห้าเกมหลังสุด พวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ถามว่าทรงดีไหมก็ไม่ได้ดีมากนะถ้าเทียบกับความเป็นจ่าฝูงมันควรจะดีกว่านี้ แต่อย่างน้อยที่สุด ในเกมล่าสุดที่นาโปลีเล่นกับเคโมเนเซ่ ซึ่งเกมนั้นนาโปลีตกรอบนะ แพ้จุดโทษนะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือนาโปลีปรับทัพ ปรับทัพยกเซต ปรับทัพยกเซตเลยนะครับ คือเหมือนกับ พวกเขาให้ความสำคัญมากกับในเกมลีก และไม่ได้มองเกมบอลถ้วยแบบนี้เลยนะ คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายเสมอกันในเวลา ปกติแล้วก็ในเวลา พิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที จนท้ายไปโดนจุดโทษแพ้ ห้าสี่ เกมนี้นาโปลีจะกลับมาทัพใช้ชุดใหญ่เหมือนเดิมตามปกติเลย เป็นเซตที่ได้พักมาเต็มๆ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องพละกำลังนะ ว่าผ่านเกมกลางสัปดาห์มาไม่ต้องกังวลจุดนั้น เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานตรงนี้บอกเลยว่านาโปลียังคงดูดีกว่า แม้จะไม่ได้มากมายแต่ก็ดูดีกว่า สถิติการเจอกันห้าครั้งที่ผ่านมานาโปลีชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้ง นะจุดนี้นาโปลีก็ดูดีกว่าอีกเช่นเดียวกัน เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานคงไม่ต้องสืบอะไรกันมากมาย ยังไงก็เป็นนาโปลีทีมเยือนที่เหนือกว่า ตาม ตามเนื้อผ้าเลยล่ะ ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากบรรดาห้าเจ้าท็อปก็ปรากฏว่ายืนอยู่ฝั่งนาโปลีล้วนๆทั้งห้ารายมั่นอกมั่นใจยังไงนาโปลีก็ชนะ ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องซาลานิตาน่าจะบาก็เพิ่มขึ้นหมดเลยครับ เรื่องของชนะนี่นาโปลีชนะแน่ๆนะในสายตาพูและแฮนดิแคป ในสายตาเจ้าอ่ะส่วนตัวแฮนดิแคปก็เลือกเอาที่แพงสุดมาเลยลูกครึ่งคูณสอง ซึ่งในเรทนี้ ก็ยังคงปรับราคาลดลงลดลงหมดเลยในช่องบอลต่อทีมเยือนนะ เพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเลยว่าราคาลูกครึ่งจะจ่ายไง ขนาดแพงกว่านี้เจ้ายังเชื่อใจนาโปลีเลย นะลูกครึ่งก็สองนี่แพงกว่าลูกครึ่งนะเจ้าทั้งหมดเชื่อใจในขณะที่บอลรอง ลงเล่นในบ้านก็จริงแต่ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปยืนยันอยู่นาโปลีครับ จะชนะและก็จะชนะได้อย่างขาดลอยด้วย เพราะนั้นเมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ยังไงซะเกมนี้ แม้จะเป็นบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านที่แพงเหลือเกินแต่มันคนละชั้นครับ วางใส่ต่อนาโปลีเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สองนี้ครับมีสองคู่เท่านั้นนะสิบดาวสองตัวต่อแฟรงก์เฟิร์ตต่อนาโปลีสิบดาวเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันอาทิตย์พรุ่งนี้ สวัสดีครับ